สวัสดีค่ะ เปิดไพ่ทายใจใน1นาทีวันนี้มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ หรือว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้คุณเป็นพิเศษบ้างมาสุ่มเปิดไพ่ด้วยกันนะคะ3ไม้เท้านะคะ ขออีกใบหนึ่งโอ้โห3เหรียญนะคะ3กับ3มาด้วยกันนะคะ เชื่อว่าวันนี้นะคะ การงานการเงินของผู้ที่เข้ามาดูคลิปเนี่ยจะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ใครที่ทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำนะคะ หรือว่าคนทำธุรกิจนะคะ คนเป็นลักษณะของฟรีแลนซ์หรือว่าเจ้าของโรงงานนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะเป็นความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ มีลูกค้าเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย หรือว่ามีลูกค้าเนี่ยเขาช่วยบอกต่อ บริการหรือว่าสินค้าของคุณนะคะ ก็คือว่าเขามีความเชื่อมั่นนะคะ ในงานในผลิตภัณฑ์ของคุณนะคะ หรือว่าอาจจะมีใครบางคนเนี่ยเข้ามาเสนอนะคะ เข้ามาชักชวนคุณลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ คือเขาเห็นความสามารถของคุณนะคะ เขาเห็นการบริการเขาเห็น คุณค่าในงานของคุณแล้วเขาก็มีความเชื่อมั่นนะคะ มีความเชื่อถือคุณเนี่ยวันนี้การงานการเงินก็จะดีค่ะ